ม้าคอยาวไม่มีที่สิ้นสุดม้ากระดูกผี เสียงกระดูกมันจะดังลั่นทุกครั้งที่ขยับคอม้าคอยาวไม่มีที่สิ้นสุด จะมาจัดส่งภายในอีกสิบห้านาทีข้างหน้า งั้นเรารอไปดูเลยดีกว่า
เสียงกระดูกลั่นแน่
ลองฮอต
ใหญ่จะยาวไหนวะ
ตื่นเต้น เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เตอร์เบอร์ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อม้าคอยาวไม่มีที่สิ้นสุดได้ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าม้าคอยาวไม่มีที่สิ้นสุด ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อม้าคอยาวไม่มีที่สิ้นสุดจากเว็บไซต์กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตย ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web เว้ย และอยู่กับปีศาจจิตใต้สำนึกเว้ยเตย
เฮ้ยมันเป็นยังไงวะ
เอาก็เหมือนตอนเด็กๆเรากลัวอะไรหรือเปล่า งั้นลองไปอ่านคำอธิบายเพิ่มเติมหมดละกัน
อ๋อ
ปีศาจที่อยู่ทั้งในความจริงและในความฝัน
โอ้ยก็น่ากลัวเลยดิวะ
อุ้ย แล้วมีตัวอะไรวะ งั้นลองไปดูก่อนละกันไอ้เตย คือตัวแรกนี่ สไลเดอร์กินคน
โอ้ยอันนี้หลอนจัด
อุ้ย เออ ตอนเด็กๆเราก็ชอบเล่นนะสไลเดอร์อะลงมาเจองาบเลยเหรอวะ
เออ
อันที่สองเนี่ย หนอนตะกะรถไฟใต้ดิน
โอ้ยอันนี้ก็หลอนดูดิ
โอ้อันนี้หลอน มึงดูปากมันดิ
เออ
อันที่สามเนี่ย แมงมุมหัวบ้าน
ฮะอันนี้แปลกว่ะ
ฮะ ก็นั่นน่ะดิ บ้านหลังใหญ่นะ ข้างล่างเป็นตีนแมงมุมเหรอวะ
เออ
อันที่สี่เนี่ยม้าคอยาวไม่มีที่สิ้นสุด
อุ้ยอันนี้ยังหลอนน่ะ
อันนี้ Long Horse ยาวมากคอมันอะ
เออนี่น่าสนใจน่าสนใจ
เออ งั้นลองไปดูอันที่ห้าแล้วกัน เป็ดหัวหลอดไฟเว้ย
ฮะหัวหลอดไฟ
เฮ้ย ปกติได้ยินแต่หัวลำโพง
ก็น่าดีวะ
อันสุดท้ายเนี่ย หมาดำจอมเขมือบ
อุ้ยอันนี้ก็น่าสนใจ
เฮ้ย Cartoon Dog อันนี้
ว่ะ
Cartoon Dog แล้วมึงสนใจไหนในความฝัน
อ๋อ เอาอีม้าคอยาวดีไหม
เฮ้ย น่าสนใจเพราะเขาบอกว่าคอมันจะยาวเรื่อยๆ แล้วเราจะไม่เห็นตัวมันด้วย
ใช่เหรอยังจะยาวขนาดไหนวะ
เออ งั้นลองเอาตัวนี้เลยแล้วกัน ม้าคอยาวไม่มีที่สิ้นสุด ม้ากระดูกผี เสียงกระดูกมันจะดังลั่นทุกครั้งที่ขยับคอ
โอ
อุ้ย
้ย
แบบดังเป็นก๊อกก๊อกก๊อกอะไรอย่างนี้เลยไปเตย
เออแบบน่าจะใช่นะ
เฮ้ย งั้นลองเอาตัวนี้เลยกันคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราก็ได้ตอบไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อม้าคอยาวไม่มีที่สิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ตอบกลับมาว่าม้าคอยาวไม่มีที่สิ้นสุด จะมาจัดส่งภายในอีกสิบห้านาทีข้างหน้า งั้นเรารอไปดูเลยดีกว่า
เสียงกระดูกลั่นแน่
Long Horse
เฮ้ยน้องมึงทำอะไรอ่ะ
ไอ้เตย มึงว่าคอกูเนี่ยยาวเท่า Long Horse ปะวะ
ใช่เหรอมันจะยาวเท่าเหรอ
เฮ้ยแต่ Long Horse คอยาวมากเลยนะ
แล้วตอนนี้มายังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูดูก่อน เฮ้ยเตย dark web บอก Long Horse อยู่ข้างล่างด้วย
ใช่เหรอเร็วๆเลย
เดี๋ยวลองไปดูดิ หมาที่คอยาวที่สุดในโลกมันจะเป็นไงวะ
เออ เฮ้ยใหญ่จะยาวไหนวะ
ตื่นเต้น เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรไอ้เตย
เฮ้ย
นี่มัน Long Horse ดีว่า
ตัวอะไรวะไอ้น็อต
เฮ้ย Long Horse เว้ยเตยแล้วมึงดูควันดิ
เฮ้ย โอ้ย ควันอะไรวะเฮ้ยน็อตแล้วดูดิ
เขาบอกว่า Long Horse มันเป็นมิตรกับมนุษย์นะเว้ยเตย
ใช่เหรอ
ข้าคือ Long Horse นี่คือแม่ข้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ผูกบุญกันข้ามากับแม่
เฮ้ยผูกบุญ
เฮ้ยมากับแม่เหรอวะ
เฮ้ย อะไรวะไอ้น็อต
เฮ้ยหรือ
ข้าสามารถปรารถนาเจ้าได้ทุกอย่าง
เฮ้ยมันบอกว่าขออะไรก็ได้ว่ะ
หรือว่าเราอยู่ในความฝันปะไว้เตย
ก็น่าดีวะเนี่ยมีคงมีควันอย่างเงี้ย
ไม่น่าดิวะ
เฮ้ย
ขออะไรดีวะแล้วต้องมีอะไรมาถวายป่ะ
ก็น่าดีวะ
ข้าต้องการแอปเปิลสีแดง
เฮ้ยแอปเปิล
เฮ้ย
สีแดงข้าหิวมาก
แดงเฮ้ย เฮ้ยเหมือน เฮ้ยเหมือนกูซื้อมาอยู่นะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
เออพอรู้ว่าต้อง
รีบไปเอาเลยเออ
พอรู้ว่าต้องมาถวาย Long Horse เดี๋ยวแป๊บนึงเตย
เฮ้ยดูดิหูยแม่ลูกผูกจิตว่ะเฮ้ยทำไมลูกมันดูคึกแปลกๆวะ ตาก็ดำด้วย
อุ้ยมาแล้วนี่ไงเตย
เฮ้ย
แอปเปิลแดงสดๆเลย
ใช่เหรอวะไอ้น็อต
เออห้าลูกเราจะได้ขอพรกันได้ไง
ห้าลูก เออห้าข้อเลยอ้าว
ทุกขอยอดวิวหนึ่งล้านเลยนะคะ
เออ เออคนดูเยอะ
ขอพรขอพร
แม่จะได้แอปเปิลแดงแล้ว
อุ้ยเตยเตย
ๆเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
พรห้าข้อ
ดูดิ อุ้ยมึงดูอุ้ย
ไป นี่มันสี
เฮ้ย
แอปเปิลนี่แอปเปิลเขียวข้าอยากกินแอปเปิลแดง
เฮ้ย
เจ้าลบหลู่ข้าเหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
กูไม่ได้ลบหลู่นะเว้ยเตย
เฮ้ย ก็น่าดีวะ
ดูใช่ไหม
เฮ้ย
ต้องจ่า
ไอ้เตยมึงระวัง Long Horse ไอ้เตยไอ้เตย ไอ้เตยไอ้เตยมึงอย่าถีบลูก Long Horse ไอ้เตยไอ้เตยนี่มันลูก Long Horse นะเว้ยมึงมึงระวังแม่มันโกรธ
ว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วต้องจัดการแม่
ไอ้เตยนั่น Long Horse ไอ้เตย Long Horse ไอ้เตย
ลูกติดแม่
เฮ้ยเตย มึงซวยแล้วมึงลบหลู่ Long Horse ไอ้เตย เฮ้ยเตยเตย
ลบดอกอ่ะ ทำลายแม่กูจะฆ่ามันแอปเปิลก็หลอกกู
ไอ้เตยขึ้นไปไอ้เตยหนีไอ้เตยเตยหนีหนี
แม่เป็นไรบ้างไหมมันตกคอแม่เลยอะไรนะ แก้แค้นเหรอ ได้แน่ มันจะแก้ใจมันให้ ตกคอแม่หลุดแต่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลก็อะไรเหี่ยว เขียวปีเลย มันต้องแก้แค้นกูต้องแก้แค้นให้แม่กู มันกล้าหลอกลูกกูแถมตบหัวแม่กูหลุดอีกถ้าถ้ากูยังอยู่แต่นั้นคอกูคงไม่ไม่อยู่แน่ดีนะคอกูอยู่ กูคือลูกลองฮอต แต่แม่กูยังอยู่ในใจบอกให้แก้แค้นให้มัน ได้เลยจะจัดการให้ กูคือรองฮอต แก้แค้นต้องแก้แค้น
ไอ้เตยกูปวดท้องว่ะลงไปเข้าน้ำกูหน่อย
โอ้ไม่ไปไม่ไป
กูกลัวหมาคอยาว
มันกลับไปแล้วมันโดนกูจัดการขนาดนั้นน่ะ
โอ้โหแน่ใจนะถ้ามันยังไม่กลับนะไอ้เตยโอ้ยปวดท้อง ปวดท้องขี้จะแตกบ่เอาเฮ้ย
อ้วนมึงตบคอแม่กูใช่ไหม
ไม่ใช่กู
มึงต้องเป็นเราฮอตคนต่อไป
ไม่นะไม่
ดูแม่ของกู
เฮ้ยเสียงอะไรวะเอ้าไอ้น็อต เอ้าไอ้น็อตยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอไอ้น็อต เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันโดนไอ้ลองฮอตจัดการไปแล้วอ่ะเฮ้ย เอ้าเฮ้ย ทำไมลองฮอตตัวนี้มันหน้าตาแปลกๆวะ
นี่แม่มันกู
ฮะ
แม่มา
เฮ้ยแม่ใหม่อะไรวะ ทำไมมันน่าเกลียดอย่างนี้อ่ะเนี่ย
แม่จ๋า
เฮ้ย ดูดิ ทำไมหน้ามันทุเรศอย่างนี้วะแล้วดูดิแม่งอย่างอ้วนอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
กูเป็นผู้อย่างรู้อนาคต
เฮ้ย อย่างรู้อนาคตคืออะไรอ่ะ
คือกูทำนายว่าเดี๋ยวมึงต้องตาย
เฮ้ยแล้วกูจะตายได้ไงวะ ฮะ
การมัน
แต่
จัดการมัน
จะฆ่ามึง
จัดการมัน
ไม่ช่วยกันด้วย
ได้มึงทำลูกกู มึงทำลูกกู ทำลูกกู มึงทำลูก ไม่ได้ รวมพลังมาก่อน รวมพลัง ลูก ลูกหนีดีกว่า
แม่หนีไป
ลูกหนีหนีหนีดีกว่า